สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน อ้าวมาพบกับคุณครูนกอีกแล้วนะคะ วิชาที่2นี้เป็นวิชา พัฒนาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะทำใบงานหน้าที่ 14 กันนะคะ เป็นใบงานเรื่องของสระอุนะคะสระอุ อ่านคำและเลือกคำเขียนใต้ภาพให้ถูกต้องนะคะ เขาจะมีคำสระอุ มาให้นะคะ โจทย์กำหนดคำสระอุมาให้ทั้งหมด 4 คำด้วยกันนะคะ มาดูคำที่ 1 ยออุงอยุง คำที่2ค่ะถออุงอถุง นะคะคำที่3ขออุดอขุด และคำสุดท้ายกออุงอกุงไม้โทกุ้งนะคะ ยุง ถุง ขุด กุ้งนะคะ แล้วจะมีภาพมาให้เด็กๆได้ดูด้วยนะคะ พอเด็กๆดูภาพแล้วสะกดคำค่ะ มันตรงกับภาพไหนให้นำคำมาเขียนใต้ภาพ นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วเขียนเติมครบทั้ง4ภาพแล้วให้เด็กๆระบายสีนะคะ ระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ เสร็จแล้วเขียนชื่อนามสกุลและชั้นของเราให้เรียบร้อยนะคะ พอทำงานเสร็จเด็กๆก็ส่งงานของเด็กๆกลับมาใน Google Classroom นะคะ วิชาพัฒนาภาษาไทยนั่นเองนะคะ บ๊ายบายนะคะเด็กๆ